น้ำพริกกะปิจ้า พี่ติ๊กจะตำกะปิกับกระเทียมให้เข้ากันดีก่อน ประมาณเนี้ย ให้เนียนๆ พี่ติ๊กก็จะใส่พริกขี้หนูสด แล้วก็โขลก แหลกพอประมาณ พี่ติ๊กก็ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก ผงนัวสักหน่อย แล้วก็โขลกให้เข้ากัน น้ำมะนาว จัดหนักไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน พี่ติ๊กก็จะมีน้ำปลาแมงดา ใส่น้ำปลาแมงดาสักหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมตามชอบ โดนใจแล้ว เติมน้ำอุ่นสักหน่อย น้ำต้มสุก คนไป คนให้เข้ากัน พี่ติ๊กชิมแล้วโอเค พี่ติ๊กก็จะใส่มะเขือพวงกับลูกโดดแซ่บๆ เล็กๆไม่ ใหญ่ๆต้องพี่ติ๊กเลย เต็มครกกันไปเลยจ้ะ น้ำพริกกะปิ จัดเต็ม เสร็จแล้วพี่ติ๊กก็จะตักใส่กระปุก กินไม่หมดจะได้ใส่ตู้เย็น